อันนี้ยินสลาตันตองดาวตามเปี้ยง
ดวงมาลา
เป็นยังก็หลงเสียงเงิน
ขอโทษค่ะคือน้ำรถ
เอาไว้ใช้เรารถเนี่ย
จอดไปน้ำมูลอะไรยังไม่ได้ล็อกกุญแจอยู่เลย
รถคันใด
คันใดคนนึงเลยล่ะ
เอาละเสียงเดียวได้ไหม
ดวงมาลางาปีบรรลมตองเอ็น กวย หมูผางามแจงย้อยเอ็นอวยไปตามลมแม่นมาดมกะคงหอมกิน มันกระจายฟู
เอ้ยพุ่งไปตั้งเงินเดิน
ตกถึงตอนข้าวยงข้ามไข่นางเดียวอัง นอน เลอนางลงคือทอใจเกิดเมื่อลอย ละคิดไปมากคอยคอยหัวใจต้อยต่ำสวงปานมีดขวางลงคอเสียบหัวลงพื้น ละวันยังคืนแสนเก่าถ้าเขาตายนี้จากผัวไปกันสวัสดโอป้าคอยให้อยู่เดียว ละจังแม่นแว่นแลนเกี่ยวหลายเพื่อหลายหน วัดตะวัน วัดตะวันสงสารหากแม่นพร้อมลิขิตไป ละแม่นที่ตั้งใจได้สุดปืนกระเบือนนวงงามสุดใจคือสิแบกโลกกว้างเอาไว้แม่นบ่วาม
โอ้ยโอ้ยจะไปบนหน้า
ลังเถื่อคือจังการมาขวางเสียบอยู่ในคอ ละตั้งตารอคอยเขาหากผ่านหลายปีแล้ว ละจนว่าจังการข่อยจะเล่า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 ก็หาใส่หัวเข้าปวดก้างไว้ตัดที่ได้พอหลายเรื่อง
โอ้ยเกิดมันข่อยใจขาดก้อนเจ้า
ไปคือกัดไปกระทุนน้ำโลคือกัดแดนเขาละ เปล่าแล้วเปล่าแล้วเปล่าขี้แม่บาน
ที่บ้านพ้นบ้านคือบ้านเจ้า
หาผู้เบาแถวนี้ละสู้เอา สวัสดีค่ะผู้ขาไม่น่าว่าท่องเปิด
เฮ้ย นางเอกเรื่องนี้ซื้อท่องไข
เอาไข่ก็เปิดการเดียวกันละ ผู้ขาไม่น่าว่าท่องไขเปิด สุมือสุเวนพี่น้องเอ้ยจะเป็นบ่ซื่นบ่บางข่อยห่วงหลายห่วงนะผัวข่อยไอ้กับพ่อยแล้วตายไป10 กว่าปีแล้วล่ะพี่น้อง
เอาผัวตายแต่ว่าก็ต้องขึ้นฮอดเป็นของธรรมดา
จังว่ามีปีสีซ่อนตายตั้งแต่10 กว่าปีโจดหมายฉบับเดียวกับบ่ซอด
ป้าโต
คือแม่นไปสนีบ่ท่านตายน้ำก้นผู้ใดบุญ
เลยบ่มีผู้ส่ง
ขอโทษนะไปสนี วังจินวังหนึ่งหันพยาชลี
ฮะ
ข่อยไปวัดข่อยซื้อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อย่างดีเลยราคาเป็นหมื่นพุ่นอ่ะ
ราคาหมื่น
เอาไปให้หลวงพ่อเพื่อที่ให้หลวงพ่อซักอนิจจาไปให้แล้วไอ้กระพ้อยเราก็จะได้รับโทรศัพท์ให้เราโทรมาหาข่อยจนมีสิริบ่โทรมาเลย
เจ้าเสียแล้วโทรเข้าใส่
โทรเขาเครื่องคู่โบต้า
บ่โทรเลยสิ
ไปซ่องเบิ่งได้บ่อยเสียระดำปื้อปื้ออยู่หาหม่องไหนที่มีหม่องเลขโซ่ก็บ่มี
มันเป็นน้ำเจ้าแล้ว
อันใด
เจ้าบ่ได้เติมเงินนะมั้ง
คือสิแมน
มันต้องมีเงินตัวโทรศัพท์ต้องโทรได้
แมนแมน
ต้องเติมเงิน
มื้ออื่นนี่ข่อยสิไปวัดอีกสิซื้อบัตรเติมเงินไปให้หลวงพ่อ
สิซื้อหลายปานไหน
300พุ่นละเนาะจะได้คุยกันโดน
โอ้ยกัน300บ่ต้องซื้อไปหลวงพ่อ
เอาซื้อไปใส่
ซื้อมาให้ข่อยเนี่ยเดี๋ยวข่อยจะส่งให้
อยากได้ ตายซะที่ล่ะ ตายซะข่อยสิส่งให้ดอกไป
โอ้ย
ผู้สมัญญาของผีแท้ พี่น้องเอ้ยข่อยสินั่งเล่นนี่นอกซ่านล่ะค่ะเอ้ยแหลมจะข้าวก่อนหามีแนวปรึกษากับเล่า
โอ้ไทยเอ้ย
หาเอื้อยก่อน
แล้วพอ กิน บ่เป็นอยู่บ่ได้
อันนั้นก็ใกล้สิตายเลยได้หันกระได
คือว่าสั่น
เอากินบ่เป็นอยู่บ่ได้เหรอแม่
โอ้ย
ทีละคนก็
ก่อนล้ำเขา
ขัดจังหวะ กินบ่เป็นอยู่บ่ได้ หัวใจห่วงแต่น้ำสาวตั้งแต่เข้าหัวหลังมานั่งสวงเอาเรื่อง เกิดเป็นสายเขาเสียสู่สัตว์ใจคือพ่อแม่ตอนนั้นแม่อายมักน้องสัญญาไว้ชื่อบ่ลืม มาเยื่นซึมหายใจสั่นพรสวรรค์เท้าบ่ทรงผมมุนสู้ได้ยินยงพวกกำเพงกีดกันจนถึงบ้านนอนบางตาย ใจเสียไว้คิดเห็นหน้าทองเทนางเท้าก็เป็นไป เหตุให้ผู้บุญสู้ หวนขี้ลังอดบ่ได้ ท้องเทสู่อยู่ จังได้ อ้อยน้อง ขอบคุณครับ เดินทางไม่ได้หรอครับ
ใกล้จะฮอดไปบักหลา
เอาการสวัสดิ์จะไม่รู้หรือดิล่ะครับ
ฮอดแล้วทีเนี่ย
ว่าแล้ว
พาเอาขึ้นทั้งเฮือนกูอยากกินข้าว
อย่างนี้
แม่ผู้ใดมาโสกันอยู่หน้าบ้านระวังหมากัดเด้อ
เอ้าเจ้าไม่หมาอยู่ติ
อุ้ยหมาข่อยให้คือหยังเนี่ย
กัดคนบ่
โอ้ยกัดทีละเดียวนี่จำแขวมันจังว่าง
ป้าหมาให้ต้น
วางว่าแท้
แล้วมาแล้วพอมันไม่ยัง
ไปท่าน อ้าวแช่ไว้
นั่น เอาแล้ว
แช่
เอา เฮ้ยยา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 ย
อะ
เจ้าเป็นหยัง
เป็นหมา
โอ้
จักมาถามอย่างนี้
โอ้ยกูตัวเก๋เบิดกูว่าแม่นางเอกกูเป็นบ้าหมู
โอ้ละสักทวนทวนลงบ่ได้ไหมเว้ย
สู
ครับ
กูสินั่งถ่ายอยู่นี่เด้อ
นั่งอยู่นี่แหละครับ
กูปวดฉี่แห้งๆ
โอ้ยหาหมอเองเด้อพอเด้อ
ไป
บ้า พ่อมาหอดบางนี่หาเป็นทิ้งเงาสุดท้าย แต่ยังเขาสบายอยู่เด็ดสั้นยังน้อง แต่ละมาขวดใส่มาเป็นแย่มันน้ามันเด็ดเจ้าหาบ่เมหรือว่าแฟนบ่ไก่ต้องไก่สุกไปจำหาบ่นั่นนั่นนั่น เขาจะได้ไหมไง
ยังล่ะ
ไม่ไง
เอาเอิ้นไม่ไงบ่
ครับ
ไปยังมายังล่ะ
อันเฮียนเรานี่มันเฮียนมันไงมันน้าบอกเขา
แม่นอยู่ตลาดแต่ว่าเราตายแล้วล่ะไม่ไงวันหน้าน่ะ
ไม่มันน้าต่อแล้ว
ตายแล้วเฮ็ดบุญหาหลายเทื่อแล้วล่ะ
โอ้ยเกิดดีต้องสุขได้ไม่งี้เด้อแซ่จู
เอาโหปานคนหูจักกันแต่ฮะนี่
เป็นไง
อันไหนล่ะ
ไม่หัวจักกูสึกว่าท้องไข่บ่ครับ
เอามันสิบ่หูจัก เบิดเงินละนี่มีผู้เดียวนี่ล่ะสิว่าท้องไข่กับแม่นี่ล่ะมีหยังล่ะล่ะมาเก็บเงินค่าสิ้นบ่
นี่บอกท้องไข่
นี่ล่ะท้องไข่ล่ะ
เท้า
เอาเท้า
เท้า
เท้าจังไหน
เอา
อย่า
เท้า
เท้าจังไหน
เท้า
นี่นะ
เท้า
ไปไหน มาเอาลูกเจ้านี้ทำไมมาเอานี้แล้วเนี่ย
รุ่นนั้นต้องกูใช่ไหม
จะไหนคือมาว่าเท่าๆผัวคอยตายก็โดนแล้ว
ไปแล้วกูเกิดมาจื้อบัวบ่ได้บ่
เกิดไหมคือผัวบ่ได้พัดว่า
กูจักบ่ว่ากูได้เนี่ย
ผู้ใดก็จะมาว่าผัว
กายคำพรเด้
เอาดีนี่ ยาย
อ่ะ
เจ้าเป็นหยัง
ตกใจก็
จริงๆซื้อว่าคำพ้อยเจ้าตกใจ โอ้ยตกมันตกใจไหมขออยากเห็น
แต่บ่มี
เออ
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
คือบ่นอก มันหูจังมันคือบ่นอกบ้านเนาะ
เอาไหมเอาไหม
ลองมาไหมดู
กูจักบ่นี่ว่ากูได้นี่
ผู้ใดก็จะมาเอิ้นข่อยว่าเป็น เมีย เนี่ย อยู่ตรงไหนไง
กูจักบ่นี่ว่ากูได้นี่
ผู้ใดล่ะ
ไอ้คำพร
โอ้พอได้พอเด้อคอยก็ตกใจน้ำคือกัน โอ
โอ้ย้จุกอยู่ดีมันต้องใครโอ้อยู่ว่าจุก โอ๊ยเอา
แม่นอีหลีซั่นบ่
ก็ไม่รีบตัวเนาะ
ข่อยยังบ่เสียดอก คันว่าเจ้าเป็นไอ้คำพ้อยนี่แม่ข่อยพิสูจน์ได้บ่
เอา
พิสูจน์ยังไงอีกวัน
เอาตะกี้เนี่ยข่อยเคยเอาปูนแดงก้านฟัดตีนไว้อยู่
โอ้ยนายดินายคนเป็นอย่างขึ้นดื้อขึ้นหลังแท้
บ่ดื้อบ่ลั่นจะได้เอาขันเจ้าว่าแม่นนี่ให้ข่อยพิสูจน์ได้บ่ล่ะ
นายดีนายจำผัวเจ้าของประเด็นนี่เนาะ
อ้าว
นายดีเนาะไทยลำไหล งามมากคือป่านสั่งงามแต่เนาะ
อ้าว โอ้ย โอ้
กัน ให้เขาพิสูจน์ได้บ่
พิสูจน์ได้เลย
เพราะว่าข่อยเอาปูนแดงกั้นฝาตีนไว้ คันบ่มีห้อยปูนแดงอยู่ฝาตีนเลยหนีไกลๆเนาะ
หามึงบอกมันนวลขึ้นยังนั่งอีกไง
เอา
พอไหม
มาตูกันได้ให้ข่อยเสียก่อนข่อยจังสิเว้าหวาน
เออ
โอ้ยตาย
โอ้ยมึงกูเลือน เอาสมือก็เห็น
ข้าถูกเข้าบ่
พิสูจน์อะไรมึงเลยนะกุ้งคือ
อ่ะ เบิ้งครับ โอ้ยเบิ้งครับเบิ้งครับโคตรปั่นแห่งเขาโคตรก็ดีเนี่ย
บ่มีดอกไม้ปูแดงนี่ก็ไล่ตีนเลยอยู่เนี่ย
อ้าว
ป้าดไล่ตีนแบบนี้นี่ไปทางหน้าได้ทางย่างเนี่ย
นั่น
เนี่ยไล่ลงมาจังซี่กับถอยหลังนี่บ่ฮอดใจเป็นเนี่ย
โอ้ยถอยหลังวิธีผีบงก้อยตัวเดียว
บ่มีทางนี้บ่มี
โอ้ย
ยัง
ดูตั้งไหน
ทางนี้ก็บ่มี
เห็นไปอยู่
บังคับ
เปิด สนองคนนี้แหม่
เป็นยังไง
คือเก็บเสียงได้ดีแต่ว่า
เอาผู้วางสั่น
มันแตกก็หวังเลยคือบ่ดัง
โอ้ยแตกแต่มันบ่ดังดอก
บ่มีเด้อนี่น้ำตีนบ่มีเลย
นี่ พิสูจน์
ไม่มา
หาเบิ่งราคาก่อน
โอ้ย
นี่ไปอยู่หม่องใดแล้ว น้ำคอน้ำข้างน้ำปากน้ำอุ้ยในหูดังกับบ่มี
หามึงมีหูหนังมึงมีหรอก มีแต่หัวบ่หอยจูบ
ไปหาเบิ่งแล้วบ่มีดอกในสู่ส่วน
ท้องใครนะบ่ตั้งใจเบิ่งเลย
บ่ตั้งใจจะได้ขอที่บังคับกันเนี่ย
ยายเจ้าต้องคิดบ่คักว่าหม่องใดที่บ่ทันได้เบิ่ง มันตรงนี้ไหม
เหลืออยู่หม่องนึง
ไหน
คันแม่นไอ้คำไพ่นี่ให้มันพิสูจน์ให้เหลือหม่องเดียวหรอกคันบ่มีหนีไกลๆเด้อ กองก้นขึ้นให้เบิ่งแน่
นี่ก็
กองก้น
กล่องก้น
เออ
เออ
บ่ฮู้จักกันว่ากองก้น
ไปเลย
อ๋อ
เอามื้อนี้วันหยังก่อน
มันพฤหัส
วันนี้คือว่าวันพุธ
ไปมา
พุธปะ
โอ้
หามึงโอ้โห
จัก
เฮ้ย
พุธปะเนี่ย
เห็นไปอยู่
มันคือหลวมในแท้สีแดงๆน่ะ
แสดงว่าเห็นแล้ว
ยมันหลวมเขาในแม่บาดนี่แม่นี่หลีไอ้กระปอย
เดี๋ยวบรรลุกันมา
ไอ้กระปอย
โอ้ย
ไอ้กระปอย
มัน
ไอ้กระปอย
มันของกัน
เอาไปเห็นบางแดงๆเนาะไอ้กระปอยจะมาเกิดมาอีหลีติไอ้กระปอยอ่ะ
เงินทุกคน
เออผมเป็นว่าฝันมันจะเป็นความจริง ไอ้กระปอย ไอ้เอาหัว
ผลสุดท้ายก็เลยสมดังปรารถนาของคำพ้อย
กระปอยไอ้กระเจ้าตายนี่นากลับขึ้นมาเหม็นขี้เตา
เย็นเลย
เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็จะไปกอดขัดกอดเนี่ยประเดี๋ยวจะไปดมมองนั่นไหมเนาะ
มันเหม็นข้างกับขี้เต้า
อีหามึงมันบ่แม่นขี้เต้า
ไม่ยัง
ชุดกูไม่ได้ซัก
โอ้
ตัวที่เป็นอับอับละ
เอาไหม
กำพอยไอ้แต่เจ้าตายนี่นาหลายปีมาน้องเป็น
โอ้ ไม่ยัง
สะอื่นแปลกจัน
โอ้ จะสิไหลเดี๋ยวจะสิไหลสัตว์เดี๋ยว
นางเอกเขาเสียงดี
โอ้
โอ้ เธอเด่นต่อฟ้าจนเป็นเงางวลพลัง เป็นอ่างเงาเอาเป็นเงาเงางามงามเป็นตมตมตอมตอมตอมและทมเบิม บี
โอ้ อันหมอลำ
เป็นอย่างงอ
อัน
เอินเป็นอย่างเอ้ย
ไม่ยังเนาะ โอ้ต้องรับอะไรดอกมองนี่นั่น
เจ้าคือไม่อยากน้ำกูแข่งก็ดอกเดียว
อันบทบาทดีมากบทบาทดีมากล่ำเสียงดีมาก